อืม say hi ชาวตุ้ยนุ้ยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม นั่นเอง jaotuinui นะฮะโอ้โหผมเราเรานี่ไม่ได้ลงคลิปกันมานานแสนนานนะเราไลฟ์สดกันอย่างเดียวนะซึ่งนะฮะวันนี้เราเนี่ยจะมาเล่นในแบบชื่อว่า Smashing Simulator นั่นเองนะฮะยูฮู นะผมซึ่งแบบนี้นะเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้นะอยู่กับผมเห็นนะผมก็เลยอยากลองเล่นนั่นเองนะซึ่งนะฮะผมก็ได้ลองเล่นมาสักพักที่ที่ตัวเกมสอนมานะฮะซึ่งวิธีการเล่นนะฮะก็ไม่ยากเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยวิ่งมาตรงนี้แล้วก็ปาของใส่พวกนี้นั่นเองนะนี่เลยนะอ่าซึ่งแบบว่าวิธีการเล่นก็ไม่ยากนะสามารถกดค้างได้ด้วยนั่นเองนะฮะ นี่ไงอืมทำลายของนี่ไงนะฮะตอนนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตอุ้ยมีสัตว์เลี้ยงด้วยโอ้สัตว์เลี้ยงนะรอลิงต้องนั่งในเรือนะฮะโอ้โหเรือต้องนั่งอยู่ในลิงเฮ้ยอะไร โอ้มีมุกซะแล้วนะ โอ้โหผมในเรื่องของด็อกนะฮะผมหมานะเจ้าหมาเราได้หมาอะไรมาโอ้โหหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบวกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเออขนาดนั้นเลยเออ นี่คืออะไรพี่เองเด็กอ๋อพี่เองเด็กไม่ต้องสนใจนะเราไม่มีปัญญานะ <laughs> นะนี่เลยนะ click to throw นะเราเฟี้ยงของใส่ มีในเรื่องของอะไรอีกนะอันนี้คืออะไรแค่นั้นในนี้ก็จะมีเรื่องของนี่นะผมให้ follow ทวิตนะก็จะได้เรื่องของอ่าบวกห้าสิบ pet storage ใช่ไหมเออแล้วก็โค้ดด้วยอย่างต่อไปนะก็ได้ join Discord นั่นเองนะก็จะได้เรื่องของคูณสอง อี เอ็กซ์ พี นะครับแล้วก็อะไรสักอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเออก็ ถือว่าดีนะฮะเออใส่ฟรีอยู่ได้นะแบบนี้นะแต่ว่าซึ่งแบบนี้เราจะไม่มาจอยให้ดูละกันนะครับจะมีอะไรบ้างนะมาดูกันก็จะมีในเรื่องของอ่า setting นะครับก็จะมีหลายๆอย่างนั่นเองนะครับส่วนเรื่อง shop นะก็จะมีในเรื่องของ game pass ต่างๆนะโอ้โหซึ่งมีแบบเยอะมากมายก็จะมีในเรื่องของโค้ดนั่นเองนะฮะก็จะมีในเรื่องของโอ้โห โหดว่ะ นะแล้วก็จะมีเรื่องของโค้ดเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดกันดีกว่าครับโค้ดเนี่ยไม่ชื่อว่า boost code สามนั่นเองกด confirm ไปเลยนั่นเองนะอ่าก็ได้เรื่องโค้ดมาแล้วนั่นเองนะฮะโค้ดคืออะไรรู้ไหมโค้ดก็คือเป็นเรื่องของอะไรวะเออไม่รู้เหมือนกันนะฮะเออ ถ้าใส่ไปแล้วก็คือรู้อะไรก็บอกเลยแล้วกันนะฮะโอเคอย่างต่อไปนะก็จะเป็นเรื่องของ teleport นะเออก็มีอะไรเนี่ย อ๋อ auto throw เหรอเอาดีมีปลาอัตโนมัติด้วยนะอ๋อเราก็แค่ลากเมาส์ไปนั่นเองนะฮะถือว่าไม่ยากเลยนั่นเองนะก็แค่ลากเมาส์ไปวางนะ อ๋อ easy แบบนี้ easy เช่นเคยนะครับผมอ่าแล้วอย่างต่อไปก็จะเป็นเรื่องอะไรอันนี้มี achievement ด้วยนะฮะเออก็อย่าลืมมาทำกันเป็น quest เนาะแล้วก็จะมีเรื่องของ trade เหรอมี trade ด้วยทุกคน อะไรเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการฟาร์มของเลยดีกว่าผมใส่สัตว์เลี้ยงได้ยังเนี่ย สัตว์เลี้ยงลูกพ่อมา ใส่สัตว์เลี้ยงได้ถึงสี่ตัวเลยทุกคนผู้เล่นใหม่ ไม่เหี้ยโอ้โห อืม อืมโคตรแรงโคตรแรงโคตรแรงโอเค ทำทำอะไรตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย โอ้โหแบบมีเรื่องหลายๆอย่างนะในเรื่องของ pet simulator เออในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนั่นเองฮะตัวนี้จะเป็น object นะฮะก็จะเป็นราคานี่ซื้อเลยราคาหนึ่งพัน โอ้ราคาสี่พันเลยเหรออันนี้ก็โอ้โหผมใช้อะไรเนี่ยผมใช้เป็นหมอนเนาะใช้หมอนทุกคน ผมใช้หมอน โอเคเราใช้หมอนปลานะอันนี้อันนี้คืออะไรมีอะไรไหมเราทำลายตรงนี้ได้ด้วยนะทุกคน นี่ไงทำลายแล้วตึกมันจะถล่มไหมเออน่าสนใจนะ นี่ไง นี่ไงเอาเฮ้ออันนี้ก็เป็น premium shop อ๋อ premium shop ก็จะเป็นเรื่องของ game pass และต่างๆอันนี้ก็เป็น group chest นะครับอย่าลืมไป join group กันได้เพื่อรับของนั่นเองนะฮะส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็นเรื่องโซนสัตว์เลี้ยงที่เราได้สุ่มต้นเกมนั่นเองเดี๋ยวเราสุ่มอีกรอบหนึ่ง อ๋อหือ dog common นะเป็นระดับ common เลยนะซึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคฮะโอเค นะโอเคเลยนะเออนี่เรารับ achievement ไปนะแหมเสียงไอ้เงี้ยเลย โอเคทุกคนนะตอนนี้เราก็ได้ทำลายมันเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะเราก็จะมีเรื่องของอะไรมีอะไรดิ้งขึ้นมาวะต้อง shop เนี่ย แล้วมี booster อ๋อ booster มาจากไหนวะเอ้ยแปลกว่ะแล้วก็จะเป็นเรื่องของ playground zone ใช่ไหมเรายังไปไม่ได้ใช่ไหมโอ้โหต้องซื้อด้วย นี่คืออะไรเฮ้ยผมได้สัตว์เลี้ยงมา เฮ้ยทุกคนผมตีตัวนี้ผมได้สัตว์เลี้ยงมาเหรอลองตีดิ โลบโลบโลบทุกคนคืองงมากนะแบบนี้นะมีการ drop สัตว์เลี้ยงด้วยนะทุกคน นะเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรก็ไม่รู้อะสปาร์ตันนะฮะ ซึ่งเราตีอีกเราจะได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะหรือว่าขึ้นอยู่กับดวง <laughs> อยากรู้เหลือเกินนะเราลองตีดูสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ เฮ้ยอ่า เฮ้ยอ่าเฮ้ยอ่าเอ้ยอ๋ออ๋อทำอะไรผิดอัน นี่ไงอ๋อไม่ได้แล้วเหรอ โอเคครับไม่ได้แล้วนะ โอ้ถือว่าเป็นที่โอ้โหดมาเนี่ยโหดมากนะ เฮ้ยหมอบโอ้ยดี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 เลยนะนี่อันนี้คืออะไร rank chest โอ้โหเราได้อะไรมาก็ไม่รู้นะ lucky boost อ๋อได้ booster นะฮะทุกคน สี่พันนะซื้อไปเลยอู้สามหมื่นเลยเออสามหมื่นเยอะไปเปล่าพี่ชาย ซึ่งสัตว์เลี้ยงแกมันจะ drop แค่บางส่วนเนาะนะฮะหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เออพูดเองเองไปเลยไปหมดเลยนะทุกคน <laughs> ได้ไหมไม่ได้นะรู้สึกว่ามันจะได้แค่บางบางที่เนาะแล้วก็ได้แค่รอบเดียวด้วยหรือเปล่าเนาะน่าจะใช่นะฮะ โอเคเรามีเงินสามหมื่นแล้วเรามาซื้อดัมเบลกันเลยดีกว่านะนี่ตอนนี้ผมมีดัมเบลแล้วนะโอ้โห โยนใส่ตึกแม่งเลยไม่ไงเฮ้ยมันมีย้อยด้วยเหรอ มันมีย้อยด้วยนะทุกคนเราต้องปาใกล้ๆด้วยนะถ้าปาไกลๆเรามันมันย้อยมันไปไม่ถึงเนาะ เราลองทำลายตรงนี้ก่อนดีกว่าเผื่อได้สัตว์เลี้ยงดีๆมาใช้ อืมไม่ได้นะอ่ะตรงนี้ โอเคฮะตอนนี้สัตว์เลี้ยงไม่ได้แล้วนะ <laughs> โอเคแต่เป็นแบบที่ง่ายดายและ easy นะอุ้ยพาทะลุได้ด้วย เอาล่ะทุกคนนะจากที่ผมได้ฟาร์มมาชั่วครู่นึงผมก็ได้มาเห็นคำว่า next after the shower in the in the หนึ่งชั่วโมงครึ่งเออ What the fuck? นะผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันเนาะหรือว่าเหมือนจะเป็นเหมือนฝนดาวตกเลยนะ ซึ่งเราก็อาจจะไม่ได้มารีวิวนะเพราะว่ามันนานเกินนะเรารอไม่ได้นะเออนะโอเคฮะตอนนี้เราได้เปิดโซนใหม่ไปแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะ Playground Zone นั่นเอง ไหนโอ้โห ไม่ไงอึดหรออึดหรออึดหรอเฮ้ยอันนี้คืออะไรอันนี้คือ buy upgrade with coin นะอัปเกรดโดยโดยใช้เงินนะฮะ ไหนเรามาดูสิคืออะไร อ๋อก็จะเป็นเรื่องของที่อัพนั่นเองนะฮะซึ่งแบบนี้ก็ถือว่าดีเลยนั่นเองนะแต่ว่าตรงนี้ <laughs> คนฟาร์มเยอะมากนะเฮ้ยเขาไม่ใช่ผมวะ นี่ไง นี่ เดี๋ยวเราลองฟาร์มตรงนี้ให้เสร็จดีกว่าผมว่านะตรงนี้น่ะถ้ามันตียากๆเนี่ยมันน่าจะมีเรื่องของสัตว์เลี้ยง drop แน่ๆเลยนั่นเองนะ เรื่องของคิดไปเองก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวลอง เอ เอฟ เค ตีเลยดีกว่านะ อ๋อตายแล้วทุกคนเอาละทุกคนตอนนี้เราได้ตีเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเองนะนี่ไง สัตว์เลี้ยงได้อีกแล้วนะฮะเราได้อะไรโอ้ยเราได้ของเรื่องของ Silver Bull นะทุกคน ยอดไปเลยนะเฮงนะฮะโอ้โหสัตว์เลี้ยงผมแบบโคตรโคตรจะโหดโคตรจะเท่เอาติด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  อันนี้คืออะไร เขาก็มีเหมือนกันใช่ไหมอ๋อซึ่ง อ๋อซึ่งมันจะน่าจะ drop สุ่ม drop หรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองตีตรงนี้ดูดิ ลาดไม่เอง ไม่ค่อยเราไม่ได้อะไรแล้วนะเหมือนว่ามันจะ drop แค่บางโซนโอ้ยทำไมเงินมันฉีกจังอะ ดีไปสิบล้านเลยเหรอ เราลองฟังตรงนี้ก่อนดีกว่าครับฮึบเพื่อ ทำลายรถน่ะนี่ไงผลักไปซะ ผลักไปซะโอ้ยมันอึดมากตอนนี้ อืมอืมอืมทำลาย ทำลายมาซะ ไม่ไง ไม่ไงเลือดเย็นไม่ไงเลือดเย็น อืมได้แล้วนะไม่ได้เลือดสัตว์เลี้ยงแล้วนะน่าจะมีแค่ที่เดียวแหละนะ เฮ้ยเรามีเงินตั้งเท่าไหร่เนี่ย ห้าแสนแล้วโอ้โหเพลินเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปในเรื่องของเอ่อ นี่เลยดีกว่ามาในเรื่องของ Object Shop เลยดีกว่าทุกคนเรามีตั้งห้าแสนเออแล้วก็ควรมาซื้อ Object ใหม่สิวะโอ้โหเนี่ยอันเดียวก็สองแสนห้าแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มอันไหนได้บ้างแสนห้านี่ได้รอบนึง โฟได้ Common Fox นะฮะ เดี๋ยวเราขอฟาร์มเงินให้ครบ อ่ะนี่ครบแล้วนะเดี๋ยวเรามาสุ่ม Common Fox อีกรอบนึงดีกว่าทุกคน ฮาราฮาราฮาราเฮ้ยกดคอมเอ้ยกด auto ได้ด้วยอุ้ยได้แล้วอู้แล้ว chicken ทุกคน เฮ้ยทำไมเงินเราไม่ลดเลยอ่ะ อ้าว อ้าว ทุกคนครับผมสุ่มผิดตู้หรือเปล่า ใช่ฮะทุกคนสุ่มผิดตู้ฮะ <laughs> โอ้ กูจะอุ้ยโอ้แต่ได้ rare parrot นะฮะโอ้โหเป็นไงทุกคนซุปเปอร์เกลือไหมไม่เกลือนะโอ้โหถือว่าเรานี้ประสบความสำเร็จนะทุกคนคลิปนี้ไม่เกลือนะปกติจะเกลือเดี๋ยวเราขายนี่เลย ขายไหม โอเคแค่นี้แหละไม่ใช้นะ ขายไปเลย นะตอนนี้เรามีสัตว์เลี้ยงทั้งหมดสี่ตัวซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่โคตรจะดีเลยนะทุกคน โอ้แต่ว่าเราไม่ one turn นะทุกคน นะซึ่งแบบนี้นะเป็นแบบที่ ถือว่าสนุกใช้ได้กันเลยทีเดียวนะทุกคนนะ เป็นแบบที่เล่นไม่ยากนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับทั้งในมือถือและในในคอมเลยนะ เออเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขาทำมาเนี่ยได้แบบว่าไหลลื่นมากเลยนะ ซึ่ง ความยากในการเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าน้อยมากเลยนะดูดิเรามันมี object อันใหญ่ๆเนี่ยแบบว่าให้เล็งง่ายๆเลยนะทุกคน ถ้าไม่เราเนี่ยคลิกง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะโอ้โหซึ่งเป็นแบบที่ดีเลยนะอืมชอบ นะ <laughs> ชอบนะปกติคือเราจะจะต้องแบบอะไรแบบเอ้ยมันกระโดดไม่ได้อ่ะเออเล่นยากเหลือเกินนะซึ่งแบบนี้นะได้ทำให้เราเนี่ยรู้เลยนะว่าแบบมันดีมากเลยนะว่าเขาเนี่ยได้ทำการให้มี object อย่างนี้นั่นเองนะโอ้โห ถ้าผมก็นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตีอันนี้ให้เสร็จก่อนดีกว่าทุกคนนะ เป็นแบบที่สบายอืม โอเคนะไม่อวยไม่อวยแล้วไม่อวยอันนี้เขาก็ไม่เกี่ยวกับตัวแล้วทุกคนนะใครอยากมาเล่นแบบนี้ก็มาเล่นได้นะครับผมโอเค โอเคครับทุกคนนะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ jaotuinui ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคไหมครับไว้คลิปหน้าเราจะมาได้แบบอะไรนะครับก็ไปชื่อสามารถชมได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อให้ youtube เราเนี่ยไปถึงหมื่น sub นะทุกคนไม่รู้จะถึงตอนไหนนะ <laughs> โอเคนะขอบคุณมากครับบ๊ายบายยูฮู
ฮันแน่ดูจบแล้วใช่ไหมล่ะ ใครที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งตรงนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย